สวัสดีครับ ผมอาจารย์จรัญอ่อนนวล จากช่องรวมพลคนเกษตรยุคใหม่ วันนี้ผมจะแนะ มาแนะนำวิธีการติดตั้ง เครื่องดักแมลงพลังงานแสงอาทิตย์ รุ่นกลาง ในสวน การติดตั้งในสวนจะมีความแตกต่าง จากการติดตั้ง เครื่องดักแมลงพลังงานแสงอาทิตย์รุ่นกลางในนาอย่างไร เชิญท่านผู้ชมติดตามชมได้เลยครับ ครับ วันนี้ผมมาเคลื่อนย้ายเครื่องดักแมลงพลังงานแสงอาทิตย์ รุ่นกลางนะฮะ เอากลับไปใช้ในสวนเกษตรอินทรีย์ ก็พอดีที่นาเนี้ย มันมันมันไม่ต้องใช้แล้วเพราะข้าวมัน เริ่มแก่แล้วนะฮะใกล้เก็บเกี่ยว ก็ก็ไม่ได้ใช้ก็เอาจะเอาไปใช้ในสวน ลักษณะของการที่จะเอาไปฮะผมใช้มอไซค์ นะใช้มอไซค์ลากไปที่มาที่เอามานาก็ เอามาแบบนี้แหละครับ ก็ ก็ทำให้เรารู้ปัญหาก็คือปัญหา ไอ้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 เครื่องนี้มันเป็นเครื่องต้นแบบเครื่องแรกนะ ก็ยังไม่ทราบปัญหาแต่ตอนนี้รู้แล้ว ถ้าเราจะเดินทางล้อนี้ต้องให้ใหญ่กว่านี้นะ ไอ้นี้มันก็พอไปได้แต่มัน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 คล้ายๆกับ ล้อมันเล็กนะครับนะตกหลุมตกอะไรมันก็แทกถ้าเป็นล้อใหญ่ๆก็โอเคนะฮะไอ้นี่คือไอ้เครื่องนี้มันเครื่องแรกนะเป็นต้นแบบนะฮะต้นแบบแท้ๆเลยนะฮะก็ ค่อยๆปรับปรุงนะพอรุ่นต่อไปเนี่ยล้อนี้ผมจะให้ใหญ่ขึ้นมันจะมันจะลากแบบรถใสได้เลยนะรถใสรถเข็นนะก็จะคล่องตัวนะ จะให้ดีมันมันเท่าเท่าล้อมอไซค์นะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะ ไปให้ถึงบ้าน ไปที่สวนนะสวนเกษตรอินทรีย์จรัญแอร์ เนี่ยถ้าถ้าดักที่นาเนี่ยหลอดจะเป็นแบ็คไลท์สีขาวหลอดขาวนะฮะ หลอดจะเป็นแบ็คไลท์หลอดขาว อ่านี่นี่เดี๋ยวเวลาไปที่สวนเนี่ยเราจะปรับใหม่ ไปดูกันว่าเราจะใช้หลอดแบ็คไลท์อะไรบ้างครับ ครับตอนนี้เดินทางมาถึงสวนเกษตรอินทรีย์จรัญแอร์นะครับก็คือบริเวณหลังบ้านผมเองอะนะฮะก็ด้วยเนี่ยในสภาพที่มาแบบเนี้ยนะระยะทางประมาณสามกิโล นะฮะเอ่อ เอ่อเป็นถนนคอนกรีตสลับสลับกับถนนหินคลุกนะครับเพราะว่าคอนกรีตยังยังไม่เชื่อมต่อก็ คอนกรีตประมาณสองกิโล แล้วก็ หินคลุกประมาณหนึ่งกิโลก็มาถึงแล้วครับเนี่ยนะจากนานะ ในสวนของผมก็มี ผลไม้หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งบริเวณเนี้ยที่ บริเวณที่แสงแดดส่องได้มากที่สุดนะฮะ ต้องคือ ติดตั้งแล้ว เราก็จะต้องดูลักษณะของแสงแดดด้วยนะฮะให้ทางลาด ไปทางทิศใต้นะฮะเพื่อจะได้รับแสงได้มากที่สุดเอาละครับเดี๋ยวค่อยๆดูในส่วนของการติดตั้ง เครื่องดักแมลงพลังงานแสงอาทิตย์ รุ่นกลาง รุ่นกลางนะครับ ในสวนว่าเราจะ ติดตั้งแบบไหนครับ ครับ ได้ ตำแหน่งติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาอยู่ในบริเวณสวนนะครับผม จาก ที่เราไปใช้ใน ในในในนาในในนาเราใช้หลอดแบ็คไลท์ หลอดขาวนะ แสงจะออกเป็นสีฟ้าอ่อนๆคราวนี้ ไอ้แหละไอ้หลอดแบ็คไลท์สีขาวเนี่ยหลอดขาวเนี่ย มัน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 ล่อแมลงพวกแมลงปากดูดแมลงตัวเล็กๆในสวนเราก็จะมาเกี่ยวกับมะนาวนะมะนาวก็แมลงปากดูดมันทำให้ ให้ให้เป็นผลเป็นราสนิมนะฮะ เกิดจากแมลงปากดูดเพราะฉะนั้นเราก็ยังต้องเอา แมลงปากดูดไว้นะเพราะที่ที่นาเนี่ยพวกบัวยุง อ่า แล้วแมลงต่างๆเนี่ยมันจะเป็นแมลงปากดูดเป็นส่วนใหญ่นะเพราะฉะนั้น เราจะใช้หลอดแบ็คไลท์สี หลอดขาวนะ ทั้งสี่หลอดเลย นะแต่พอมาถึงในในสวนในสวนผมมีหลายอย่าง นะมีส้มนะมีขนุนมี โดยเฉพาะมีมะพร้าวเนี่ยนะมะพร้าวนะฮะแล้วก็ ล่าสุดนะผมก็มี จะพาไปท่านผู้ชมไปชมคือคือคือ สิ่งที่เขากำลังนิยมปลูกกันคือทุเรียนหมอนทองนะฮะตอนนี้ผมปลูกนะฮะ บางต้นก็ต้องซ่อมนะฮะเนี่ยมะ ทุเรียนหมอนทองเนี่ย นี่คือสิ่งหนึ่ง ที่ผมปลูกแล้วเจอปัญหาเขาเรียกตอนมะรุมะเอ่อตอนปลูกใหม่นะเราจะเห็นไอ้ที่ใบพรุนๆนี่ไหมครับ นะใบเก่าพรุนๆเนี่ยเกิดจากอะไร นะเกิดจาก ไอ้แมงเขาเรียกแมงอีนูนนะมากินใบนะ กัดกินใบ นะก็ บางบางต้นไอ้ที่นั่นนะคือ เอ่อผมต้องซ่อมบางต้นก็โตแล้วนะปลูกรุ่นแรกไอ้ไอ้พวกนี้ต้นซ่อมครับเนี่ย นะต้นซ่อมนะต้นซ่อมปลูกใหม่นะ เมื่อก่อนเนี่ยผมผมนี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่รุ่นรุ่นเดียวกันอ่าไอ้นี่โตอันนี้ปลูกประมาณสี่เดือน นะฮะและต้นนี้ก็ก็โต นะครับ อ่าอันนี้ต้นนี้สวยนะฮะอ่าต้นนี้สวยครับ ก็ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปไอ้สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือแมงอีนูนมากินใบนะไอ้ที่ใบพุนๆตรงเนี้ยนะเกิดจากแมงอีนูนอ่า ผมต้องเอาเครื่องดักแมลงพลังงานแสงอาทิตย์เช่นเดียวกันแต่เป็น อ่า แบ็คไลท์ อย่างนี้ชุดเล็กนะชุดเล็กอ่าชุดเล็กนี่ผมยังไม่เคยเอ่อ เผยแพร่เลยนะเนี่ยท่านที่ชมชุดชมชุดนี้ก็จะได้เห็นชุดรุ่นกลางกับรุ่นเล็กสุดนะรุ่นเล็กเกิดเราจะเห็นได้ถ้าเป็นแมงอีนูนพวกแมลงปากกัดพวกด้วงแรดมะพร้าวเนี่ยต้องใช้แบ็คไลท์หลอดดำอ่าตรงนี้นะอ่านี่คืออะไรอันนี้รุ่นเล็กสุดนะ อ่าใช้สูงสุดได้สองหลอดหลอดไฟนะ นะได้ใช้สูงสุดได้สองหลอดอ่า แต่อันนี้ไม่เหมาะที่จะไปใช้ในในนานะเพราะว่า แมลง คืนเดียวก็เกือบเต็มแล้วถังนะเพราะมันเล็กนะชุดเล็ก ถ้าถ้าในนาเนี่ยมันต้องใช้รุ่น กลาง รุ่นกลางกับรุ่นใหญ่นะ รุ่นกลางกับรุ่นใหญ่เหมาะที่สุดถ้าถ้าในนานะฮะเพราะแมลงมันเยอะนะฮะ ของผม ในเนี้ย แมงอีนูนเนี่ย เดี๋ยวพอผมเอาเอารุ่นกลางมาติดตั้งในสวนผมแล้วเนี่ยผมก็จะ เก็บอีชุดเล็กนะฮะ ผมจะเอาไปทำอะไรผมจะเอาไปดักยุง ในโรงโรงเรือนสัตว์นะ จะไปใช้โรงเรือนสัตว์เช่นคอกวัวที่เขาไม่มีมุ้งเนี่ยเอาตัวนี้ไปดัก ไปไปดักยุงนะ ยุงต้องใช้เปลี่ยนหลอดนี้เป็นหลอดสี สีขาวหลอดขาวแบ็คไลท์สีขาวแบ็คไลท์หลอดขาวนะโอเคนะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ในส่วนของเอ่อเครื่องดักแมลงพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย เราจะต้องรู้ว่าเราจะมาดักอะไรนะถ้ามาในสวน เอ่อเกี่ยวกับอะไรเช่นถ้าเป็นมะพร้าวนี่ก็ด้วงแรดมะพร้าวก็ใช้หลอดแบ็คไลท์หลอดดำนะครับผม ครับได้ ได้ติดตั้ง เครื่องดักแมลงพลังงานแสงอาทิตย์ รุ่นกลางในสวนเรียบร้อยแล้วครับอ้าวคราวนี้เราจะเห็นข้อแตกต่าง เราจะเห็นมีหลอดนี่ black light สี black black light หลอดขาวนะ black light อ่าซึ่ง เราไปใช้ในในนานะ อ่าซึ่งไป ใช้ร่อแมลงพวกแมลงปากดุ ส่วน black light หลอดดำนะ มาใช้ร่อแมลง ปากกัด ปากกัดหรือแมลงปีกแข็งนะครับเช่นด้วงแรดมะพร้าวนะ แล้วก็ จริงๆแล้วแมงดาเนี่ยเขาเรียกหลอดแมงดาเนี่ยอันเดียวกันนะครับ นะ ถ้าเราไปใช้กลางนาแมงดาก็ล่อแมงดาเข้ามาเล่นแสงไฟนะครับ ถ้าเป็นหลอด black light หลอดขาวเนี่ยมันจะเป็นแมลงปากดูดนะ เช่นอยู่ในทุ่งนานะถ้าเป็นสวนมะนาวก็ไอทำให้เกิดโรคราสนิมในในผลมะนาวอันเนี้ยเกิดจากแมลงปากดูดนะครับเพราะนั้นเวลาเราจะใช้ เราจะต้องรู้ว่าเรามาใช้ กับ อะไรนะฮะในสวนเหมือนกันแหละแต่เป็นสวนเกี่ยวอะไร ถ้าเป็นมะนาวใช้ หลอดขาว black light ถ้าเป็น พวกมะพร้าว ใช้ black light หลอดดำมะพร้าวปาล์ม พวก อินทผลัมอะไรพวกเนี้ยนะตระกูลปาล์มเนี่ย ใช้ หลอดดำนะฮะเพื่ออะไรรู้ไหมฮะคือพวกนี้มันจะร่อพวกด้วงแรดมะพร้าวด้วงงวงช้างด้วงอะไรพวกเนี้ยเข้ามาเล่นแสงไฟแล้วก็จะมาติด ในเครื่องดักของเรานะฮะลงเข้าไปอยู่ในถังเราเนี้ยนะทุกตัวที่เข้ามาเล่นแสงไฟนะเพราะว่ามันจะมีพัดลมดูดนะครับ อันนี้ขอแนะนำคร่าวๆในเรื่องของการติดตั้งเครื่องดักแมลงพลังงานแสงอาทิตย์รุ่นกลางในสวนนะครับ ผมขอเน้นในสวนนะครับถ้าในนาเราได้ชมไปแล้วก็คือใช้หลอด black light สีขาว หลอดขาว หลอด black light หลอดขาว ซึ่งมันจะมีแสงฟ้าฟ้าอ่อนๆนะ แต่ถ้าเป็นหลอดดำเนี่ยมันจะเป็นแสงออกมาสีม่วงเข้มเอาละครับเดี๋ยว ค่ำๆวันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม แสงไฟของแสงไฟ black light ของเครื่องดักแมลงพลังงานแสงอาทิตย์รุ่นกลางที่มาติดตั้งในสวนครับผม ครับก่อนที่ ภายหลังที่เราได้ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะใช้งานในตอนกลางคืนเนี่ย เราก็ทำการ ทดสอบนะคือการ test นะอ่ะผมจะ แนะนำวิธีการ test ให้ดูว่าทุกอย่างทำงานปกติหรือไม่ เราจะเห็น ไม่ทราบว่ามองเห็นไหมฮะนี่ มันมีเบรกเกอร์อยู่สองตัว ตัวนี้คือ charger นะครับ ตัวนี้คือเป็นเบรกเกอร์ของ โซลาร์เซลล์ แผงพลังงานแสงอาทิตย์และส่วนนี้เป็นเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่นะฮะครับเวลาเราจะ test เนี่ย นะเพราะว่า ไอ เครื่องดักแมลงพลังงานแสงอาทิตย์ของเราเนี่ยมันจะทำงานต่อเมื่อ มืดนะมันจะเริ่มสตาร์ทตอนที่มืด คือไม่มีแสงสว่างมันจะเริ่มสตาร์ทแล้วก็จะไปดับตอนแจ้งไอ้นี่ปกตินะฮะ อ่าแล้วแต่ว่าเราจะตั้งเวลาว่าเราจะตั้งเวลาจากมืด อ่า แล้วไปถึงเวลากี่ชั่วโมงเราก็ตั้งได้โดยตั้งที่ charger นะตัวนี้นะครับอ่าคราวนี้ผมจะไม่ทำทำ แนะนำวิธีการ test ก่อนนะฮะ วิธีการ test ก็คือเราจะ off เบรกเกอร์ของแผงโซลาร์เซลล์เพื่อให้รู้ว่า มันมืดนะฮะมันมืด เรา off คือกดลงครับ นะครับอ่าอันนี้อ่าพอ มันแสดงว่ามืดแล้วคือแสงจากโซลาร์เซลล์มันไม่เข้าไปใน charger แล้ว นะมันก็จะทำหน้าที่มารู้ว่า ตอนเนี้ย มืดแล้ว มันก็จะเริ่มทำงานนะครับเราจะเห็นว่ามันเริ่มสตาร์ททำงานนะครับเอ่อทั้งหมดจะทำงานทั้งหลอดไฟ black light สีขาวและหลอดไฟ black light สีหลอดดำจะออกเป็นสีม่วงๆนะครับจะเห็นว่าหลอดทั้งสองอย่างเนี้ยมันจะต่างกันตรงที่แสงสว่างกำลังส่องสว่างถ้าเป็นหลอดไฟ black light หลอดขาวที่ใช้กับ ร่อแมลงพวกแมลงปากดูดเนี่ยมันจะมันมันจะสว่างกว่าส่วน black light หลอดดำออกสีม่วงๆเข้มเนี่ย นะกลางวันเนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็นแต่กลางคืนเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาชม มันจะ ไม่ไม่เขาเรียกไม่สว่างนะเพราะพวกหลอดพวกนี้มัน ใช้ร่อแมลงพวกแมลงปีกแข็งหรือแมลงปากกัดนะปากกัด เช่นด้วงแรดมะพร้าวอะไรทำนองนั้นครับอันนี้ครับเราจะเห็นว่าการทำงานของมันครบถ้วนสมบูรณ์นะนี่คือการ test ก่อนการใช้งานเพราะตอนค่ำๆเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมมาชมในส่วนของการทำงาน ที่มันที่มันทำงานปกติอะนะแต่ตอนนี้ การทำงานตอนนี้คือการทำงานเราทดสอบมันนะครับเอาคราวนี้เราจะให้ดับอ้าวสมมุติว่ามันยังไม่มืดนะมันยังไม่มืด เหมือนหลอกมันนะหลอกว่าให้มืดเราก็เปิดแผงโซลาร์เซลล์ไว้นะฮะเปิดไว้ตอนนี้เรา off on ปกติแล้วนะฮะ ยกขึ้นนะยกผมยกขึ้นแล้วนะฮะ แบตเตอรี่ก็ยกขึ้นนะเพราะแบตเตอรี่เรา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 ไม่ได้ไปทำอะไรมันนะครับ ครับเป็นไงครับดับแล้วนะนี่คือ เราหลอกมันว่ามันมืดมันก็ก็จะทำงานนะครับผม โดยการเราตัด ไอ้แผงโซลาร์เซลล์นี้ออกนะครับ ตัดตัดไอ้ไอ้ไอ้เขาเรียกว่า off อะ off ทางด้านโซลาร์เซลล์อ่าไอ้ charger ตัวนี้มันเข้าใจว่ามืดมันก็จะทำงานครับ ครับอ่าได้พาท่านผู้ชมมาชม อ่า เครื่องดักแมลงพลังงานแสงอาทิตย์ รุ่นกลางนะที่เราได้ ติดตั้งไว้ นะ มาดูลักษณะการทำงานเราจะเห็นหลอดแบ็คไลท์ สองแบบสองชนิดนะ ทำงานอยู่ด้วยกันโดยการเรียกแมลง สองกลุ่ม ปีกแข็งกับ ปากดูดนะฮะ ปากกัดกับปากดูดอย่างนี้ง่ายๆดีกว่านะครับผม ลักษณะของการทำงานก็แบ่งหน้าที่กันเรียกแมลงแต่ใช้อยู่ในเครื่องเดียวกันนะครับอันนี้เป็นการ ติดตั้งในสวนนะ ถ้าเป็น นา ก็จะใช้แต่หลอดขาวอย่างเดียวนะ ในสวนนี่มันจะมีหลอดดำ นะครับหลอดดำ หลอดดำแสงออกม่วงๆนะครับ เอาเพื่อเอาพวกแมลงปีกแข็งแมลงปากกัด พวกด้วงแรดเนี่ยทำนองนี้ นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราได้ ทำขึ้นมาแล้วประสบความสำเร็จนะ อย่างมากเลยนะ เพราะว่าถ้าเราไปใช้ในส่วนของแปลงนาเราก็จะ จัดการเรื่องพวกแมลงพวกบัวพวกยุง พวกบัวบัว ซึ่งมาสร้างความเสียหายกับข้าวนะฮะ พวกแมลง ทำให้เกิดหนอนกอใบขาวได้หมดนะครับผม ถ้ามาใช้ในสวนเราก็จะใช้พวก ด้วงแรดมะพร้าวหรือแมงอีนูนที่แกะกิดกัดกินใบทุเรียนนะครับแล้วแต่ว่า เราจะใช้ดัก แมลงชนิดใดเราก็เลือกเอาหลอดแบ็คไลท์สองแบบนี้เอามาติดตั้งนะครับผม ครับเวลาขณะนี้ประมาณสองทุ่มสองทุ่มเศษๆ เครื่องทำงานมาได้สัก พักแล้วพอมืดแล้วมันก็จะทำงานเองนะครับผม มันก็มีแมลงบางชนิดเข้ามาไม่ไม่เหมือนเอ่อถ้าในสวนเนี่ยแมลงมันจะไม่เยอะ เหมือนกับในนานะครับเพราะแมลงมันจะเป็น ส่วนใหญ่เลยมันจะเป็นแมลง ปีกแข็งแมลงปากกัดนะพวกปากดูดก็ก็มีบ้างนะฮะนะก็มีบ้างถ้าเป็น แปลงนานี่เราจะเห็นว่าโอ้โหเยอะมากนะฮะเยอะมากนะ ในสวนมีบ้างแต่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะเห็นว่าการทำงานของมัน สมบูรณ์นะครบถ้วนนะครบถ้วนนะครับ เราก็ใช้อย่างเงี้ยนะใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย เราก็ถือว่า คุ้มค่านะครับคุ้มค่านะเราไม่เราไม่ต้องไป เสียค่ากระแสไฟแต่เราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก็คือใช้ เวลาติดตั้งก็ติดตั้งในส่วนที่ รับแสงได้ดีๆนะครับเราก็ใช้ได้ตลอดนะฮะ มาสามารถใช้ได้ทุกที่ที่มีแมลงนะครับผม นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ